สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะจ๊ะ จะเป็น อี พี ที่ สี่หนึ่งหก นะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่ง ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะรับชมพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะจ๊ะ ขออภัยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่สี่สิบนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยก็จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์หกสองนะคะหกหกสี่ สองสองสี่หนึ่งเลยนะจ๊ะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์หกสองนะคะหกหกสี่ สองสองสี่หนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะมีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะแต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะจ๊ะ ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ อี พี ที่สี่หนึ่งหกจ้า